ซึ่งวันนี้อาจารย์จะเอาเรื่องที่จะมาแก้ไขปัญหาสุขภาพอย่างง่ายๆ ให้เราได้ฝึกกันนะครับ นั่นก็คือวิชาที่เราจะเรียกว่าตีลัญจกรนั่นเองครับ
คะตีลัญจกรคืออะไรคะ
เมื่อกี้นี้เนี่ยเราได้พูดถึงการที่เราได้รับผลกระทบกระเทือนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เข้าสู่ร่างกายเรามากเกินไปนะครับ ตีลัญจกรคือการบริหารฝ่ามือนะฮะเพื่อให้เกิดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะไปปรับคลื่นสนามแม่เหล็กในร่างกายของเรา ให้คลื่นสนามแม่เหล็กของเราเนี่ยสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้น จากการที่เราถูกกระทบกระเทือนโดยคลื่นสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบข้างเรานี่เอง แม้กระทั่ง ดาวเทียมที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะเราก็ได้รับคลื่นดาวเทียมเข้าสู่ตัวเรานะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเจ็บป่วยเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคนะครับ การตีลัญจกรนั้นเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เราใช้ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างนะครับนำมากดรัดพับเชื่อมนะฮะ สมมุติว่าเราทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ
จะเกิดสภาวะที่กดรัดพับเชื่อมนะฮะไปที่จุดชีพจรที่ฝ่ามือของเรา ซึ่งส่งผลสะท้อนถึงอวัยวะภายในของเรา น้องทรายเคยไปกดฝ่าเท้าไหมนวดฝ่าเท้า
อืมไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมครับคือฝ่าเท้าของเราเนี่ยนะครับเวลากดแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากดตรงจุดที่ 22 แล้วเจ็บเนี่ยก็แปลว่าไตเราไม่ดี
อืม
ที่ฝ่ามือเราก็เหมือนกันนะครับ ฝ่ามือของเราเนี่ยก็มีจุดสะท้อนถึงอวัยวะภายในนะครับ ที่จะ ไปกระตุ้นให้อวัยวะภายในของเราเนี่ยกลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
อืมแล้วประวัติความเป็นมาของตีลัญจกรล่ะคะอาจารย์
นะครับ คือคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาไม่มีโรงพยาบาล นะครับ เวลาไม่สบายเนี่ยเขามักจะไปวัดกัน
อืม
นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยทำหน้าที่3อย่างในสมัยก่อน คือทำหน้าที่เป็นครู นะครับ เป็นพระ แล้วก็เป็นหมอด้วยนะครับ เวลาเราไม่สบายสมมติวันนี้แน่นหน้าอก เราก็ไปวัดแล้วก็ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะบอกว่าเป็นโรคอะไรมานะครับ โยมเป็นโรคอะไรไม่สบายเป็นอะไรนะครับ เราก็บอกว่าแน่นหน้าอก หลวงพ่อก็จะบอกว่าให้เราตีลัญจกร การตีลัญจกรก็คือ
อืม
ท่าพนมมือต่างๆนะครับ ท่าพนมมือต่างๆ แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นอะไรมาก็จะพนมมืออย่างเดียวนะฮะ คือการพนมมือเนี่ยเป็นหนึ่งใน ตีลัญจกรนะครับ แต่มีหลายท่าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราเจ็บหน้าอก หัวใจเต้นผิดปกติ เราก็จะประสานฝ่ามือเป็นท่าโรคหัวใจ
อืม
แล้วพระก็จะสวดพระคาถา นะฮะ เป็นการกระตุ้นนะครับ ให้เกิดการไหลเวียนของพลังงานในร่างกายของเรา
เหมือนเราต้องทำสมาธิตามไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็คือจะต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ปรับลมหายใจให้สบายๆนะครับ อันนี้ก็คือคนสมัยโบราณเนี่ย เป็นการพนมมือชนิดหนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันมีท่ามืออยู่หลายท่าด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าพนมมือแบบนี้แบบเดียว นะฮะ มันมีเหตุผลว่ามือของสองข้างของเราเนี่ย มันมี สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับทั้งสองข้างเวลาเรานำฝ่ามือประสานกันเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่เราจัดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทำเหมือนกับเป็นเสาอากาศ เวลาเราจะดูโทรทัศน์3579เนี่ยถ้าเราไม่มีเสาอากาศเราจะดูรู้เรื่องไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ดูไม่รู้เรื่องหลักการเดียวกันครับถ้าสมมติว่าที่ฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับถ้าเรารู้จักประสานมือนะครับให้เป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเราเรียกว่าตีลัญจกรนั่นเองตีแปลว่ากดทำให้เข้ากันลัญจกรแปลว่ารูปแบบหรือตราที่เขาเอาไว้ประทับเพราะฉะนั้นเวลาเราตีลัญจกรท่าใดท่าหนึ่งก็จะเป็นการบำบัดและป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเอง
อืม
ซึ่งสมัยโบราณเนี่ยเขากลัวพวกเราจะลืมก็อุตส่าห์ปั้นพระพุทธรูปให้มีปรางมือต่างๆกัน นะฮะในเมืองจีนนั้นเรามีปรางมือของพระพุทธรูปถึง500ปรางนะครับก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราสามารถใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยดูแลบำบัดและป้องกันโรคได้หลายโรคด้วยกัน
อืม
นะครับ
ทำไมถึงมีผลในการบำบัดนะคะอาจารย์
ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะครับว่าที่ฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับมันมี จุดสะท้อนถึงอวัยวะภายในแล้วก็มีเส้นทางเดินของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างนะครับแต่ละข้างเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นทางเดินของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ที่ฝ่ามือเนี่ยนะครับ6เส้นด้วยกันเรามาดูชาร์ตดีไหมครับ
ค่ะ
น้องสายถือครับ
โอเคค่ะ
ที่ฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นลมปราณปอดนะครับนิ้วกลางนะฮะจะเป็นเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจหรือถุงหุ้มหัวใจนะฮะ นิ้วก้อยด้านในนะครับก็จะเป็น เยื่อเขาเรียกว่าเส้นลมปราณหัวใจนะฮะพอพลิกมาหลังมือข้างเดียวกันเนี่ยนะครับที่นิ้วชี้นะครับก็จะเป็นเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่ เส้นลมปราณที่นิ้วนางก็จะเป็นระบบภูมิคุ้มกันโรคหรือซันเจียวส่วนนิ้วก้อยด้านนอกนะครับอันนี้ด้านนอกนะครับก็จะเป็นเส้นลมปราณลำไส้เล็กเห็นไหมครับว่าฝ่ามือของเราข้างหนึ่งเนี่ยมีเส้นลมปราณถึง6เส้นด้วยกันสองข้างเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเวลาเอามาประสานกันก็จะเกิดเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
แล้วก็มันจะเกิดจุดสะท้อนถึงอวัยวะภายในเหมือนกับการนวดฝ่าเท้านะครับ อันนี้นะครับที่ฝ่ามือของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากดตรงนี้เจ็บแล้วเจ็บนะฮะท่านผู้ชมลองกดดูนะครับเอาปลายปากกาก็ได้นะครับ นะฮะไม่ต้องมีหัวเนี่ยฮะ กดถ้ากดตรงนี้แล้วเจ็บเนี่ยแปลว่า หัวใจทำงานไม่ดี
อืม
นะครับถ้ากดตรงนี้แล้วเจ็บนะฮะก็แปลว่ากระดูกสันหลังทำงานไม่ดีนะฮะมันมีจุดสะท้อนถึงอวัยวะภายในเช่นเดียวกันนะครับเวลาเราตีลัญจกรก็จะเป็นการกดรัดพับเชื่อมจุดต่างๆให้เกิดปฏิกิริยาสะท้อนไปถึงอวัยวะภายใน นะครับแล้วก็จะกระตุ้นอวัยวะภายในให้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเพราะฉะนั้นฝ่ามือของเรานี่สำคัญไหมครับ
สำคัญค่ะ
นะครับฝ่ามือของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะทีนี้น้องทรายอยากรู้ไหมครับว่าฝ่ามือของเราเนี่ยมีสนามแม่เหล็กอยู่จริงไหม
อืมอยากรู้ค่ะ
นะครับ น้องทรายลองเอาฝ่ามือขึ้นมาท่านผู้ชมลองดูนะครับเอาฝ่ามืออย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องติดกันนะฮะไม่ต้องเกร็งนะฮะฝ่ามือไม่ต้องหนีบหากันนะฮะ
อืม
สบายๆอย่างนี้นะครับ สบายๆอย่างนี้นะฮะ30 วินาที จะรู้สึกซ่าๆ เอามือชิดๆกันครับชิดๆกัน นะฮะ เห็นไหมครับ เริ่มรู้สึกร้อนๆไหมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองทำตามดูครับ นะฮะมันจะเริ่มร้อนนะฮะ
รู้สึก ใช่ค่ะรู้สึกมันซ่าๆค่ะ
ซ่าๆทีนี้เริ่มหมุนช้าๆครับ หมุนช้าๆเป็นวงกลม
โอเค
นะครับเห็นไหมครับ เป็นไงครับ
โอ้โหใช่เลยค่ะอาจารย์มัน
แป๊บๆแป๊บๆนี่คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ฝ่ามือทั้งสองข้างของเราไงครับ
แบบแบบซ่า
เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงครับ รู้สึกเหมือนน้องทรายไหมครับซ่าๆหรือยังครับ
ๆอืม
หมุนประมาณ9ครั้งครับไม่ต้องรีบร้อนนะฮะแล้วไม่ต้องเกร็งนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับมันจะเริ่มรู้สึกร้อนข้างในด้วยนะฮะพอครบ9ครั้งแล้วหยุดครับทีนี้เราก็ ดึงมือออกหายใจเข้าครับช้าๆ ไม่ต้องเกร็งครับ หดมือเข้าหายใจออก ทำสัก9ครั้งครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับมีไฟฟ้าอยู่ที่ฝ่ามือของเรามันเหมือนกับมีใยแมงมุมอยู่ที่ปลายนิ้วของเรานะครับ ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
ทำไมถึงรู้สึกว่ามันซ่าที่ปลายนิ้วคะอาจารย์
ครับนี่คือ
เป็นเพราะแม่เหล็กเหรอคะ
เมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับว่าเรามีเส้นทางเดินของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปลายนิ้วของเราไงครับเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
จะเกิดเฉพาะบริเวณปลายนิ้วเหรอคะอาจารย์หรือว่าทั้งร่างกายของเรา
ก็คือปลายนิ้วเป็นจุดเข้าออก นะครับเห็นไหมครับรู้สึกไหมฮะ
อืม รู้สึกค่ะ
มันซ่าๆอยู่นะครับทีนี้ลอง ทำมือเหลือ2นิ้วนะฮะ จี้ไปใจกลางฝ่ามือไม่ให้โดนนะครับ นะฮะแล้วลองหมุนเป็นวงกลมขนาดเหรียญ5ไม่ต้องเร็วนะครับ เห็นไหมครับ จะรู้สึกไหมครับว่าที่ฝ่ามือซ้ายของเรามันซ่าๆนะครับ ซ่าๆเห็นไหมฮะ มันมีอะไรหมุนตามฝ่ามือขวาของเราเห็นไหมครับ เราลองเอามือชี้ไปกลางอากาศครับ แล้วก็เขียนฮะเป็นวงกลมเหมือนกันแล้วให้สังเกตที่ฝ่ามือซ้าย ก็จะรู้สึกว่ามีอะไร หมุนที่ฝ่ามือซ้ายของเรารู้สึกไหมครับ
รู้สึกค่ะ
เราลองกากบาทดูสิครับ ไม่ใช่อุปทานนะครับท่านผู้ชมลองทำตามดูครับกากบาท ลองแทงดูสิครับ เห็นไหมครับมันจึ๊กจึ๊กที่นิ้วมือของเราเลยเห็นไหมแปลกไหม
ใช่ค่ะ แปลกค่ะ
เห็นไหมก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าฝ่ามือทั้งสองข้างของเราเนี่ยส่งคลื่นแม่เหล็กนะฮะออกและเข้าตลอดเวลาทุกครั้งที่หายใจเข้าออก
อืม
เวลาหายใจเข้ามันจะดันพลังเสียคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่ดีที่เข้าสู่ตัวเราออกไปครับ เวลาเราหายใจ ออกนะครับ ข้างในเราจะเกิดช่องว่างพลังแม่เหล็กไฟฟ้าดีก็จะเข้าสู่ตัวเราครับที่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้ที่ฝ่ามือเราตลอดเวลา ถ้าคลื่นแม่เหล็กดีเข้าไม่ได้คลื่นแม่เหล็กเสียออกไม่ได้ เราก็จะเจ็บป่วย
อืม
เพราะฉะนั้นการตีลัญจกร ก็เป็นการ บริหาร คลื่นสนามแม่เหล็กของเรา ให้สนามแม่เหล็กของเราเนี่ยเข้าออกได้ดีสุขภาพของเราก็จะดี
อืม
เห็นไหมครับนอกจากน้องใจจะสามารถที่จะตรวจสอบพลังคลื่นแม่เหล็กในตัวเราได้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะส่งคลื่นแม่เหล็กไปที่คนอื่นได้ด้วย นะครับ
เหรอคะยังไงคะอาจารย์
น้องทรายแบมือมา เห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะควบคุมสนามแม่เหล็กในตัวเรานะครับส่งไปที่ผู้อื่นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถฝึกฝนเอากันเองได้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสามารถพิเศษนะครับ
ต้องใช้เวลานานในการฝึกฝนไหมคะอาจารย์
ไม่ยากเลยนะครับเราเริ่มต้นที่เช็คดูก่อนครับว่าตัวเราเองนั้นมีคลื่นแม่เหล็กดีหรือไม่ดีนะครับเราลองขยับมืออย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม อ่าค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมลองทำตามดูนะครับ ถ้าขยับประมาณสัก9ครั้งนะฮะอย่างนี้นะฮะนิ้วมือขยับอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่กระพือปีกนะฮะขยับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ขยับทุกนิ้วกลางแขนออกมาครับให้ตรงนี้มันเส้นลมปราณจะได้วิ่งดีนะครับลองขยับดูครับท่านผู้ชมลองทำตามดูนะครับ หยุด นะครับถ้ารู้สึกว่าฝ่ามือซ่าๆแปลว่าการไหลเวียนของสนามแม่เหล็กที่ฝ่ามือดี ถ้าใครที่ไม่รู้สึกก็แปลว่ามีปัญหาเรื่องการไหลเวียนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายนะครับเราก็จะสามารถใช้แหวนนะครับมานวดกระตุ้นที่นิ้วมือได้ แหวนอันนี้เนี่ยนะครับเราใส่เข้าไปแล้วก็กดแล้วคลึงๆอย่างเงี้ยนะฮะนิ้วละ4รอบนะฮะ
จะช่วยในเรื่องอะไรคะอาจารย์
ก็จะช่วยให้สนามแม่เหล็กที่ฝ่ามือไหลเวียนดีขึ้น
เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่รู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ